สวัสดีครับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้าน Go Glassiq นะครับผม Go Glassiq ก็คือแว่นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ Go Glassiq ก็ featuring กับขายหัวเราะ นะครับ ใช่ ก็ราคากรอบพร้อมเลนส์ครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับผมได้ทั้งกรอบได้ทั้งเลนเลยนะครับ ตามนี้เลย นะครับ แล้วก็มีขายหัวเราะด้วย นะครับผม มีปังปอนมีผู้หญิงมี พี่แว่นนะครับบกวิติน่าจะใช่แล้วก็เหมือนนินจานะครับไปสี่คนนะครับผม นี่เป็นนินจานะครับ ยังไงอย่างนั้นเลย นะครับ อันนี้ออกแนวแบบนักธุรกิจนะครับ หรือผู้บริหารเลยอะไรอย่าง นะครับ แล้วนี่ก็คุณผู้หญิง นะครับผม แล้วก็นี่ครับปังปอนนะครับผม ก็ สี่คนพอดีพอดีเลยนะครับผมสนใจ จะใช้บริการก็แวะมาได้ครับที่ร้านโก Glassiq นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ